สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่องคุณบิวตี้ ขยี้หวยค่ะ คลิปนี้บิวก็จะพาทุกคนไปรับชมแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ งวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกสี่ กันค่ะ จากเพจอิแม่พารวยกันนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าอิแม่จะมีเลขเด็ดอะไรให้เราบ้าง
ตัวสุดท้ายแม่ให้ตัวนี้ไป อย่าลืมนะทุกคนต้องไปจับวินเอาด้วยนะ ต้องไปจับวินเอาด้วยนะจ๊ะ จับวินเอาด้วยนะ จับวินเอานะจ๊ะ อ่า
ต้องขอขอบคุณแนวทางรัฐบาลจากเพจอิแม่พารวยด้วยนะคะ ถ้าทุกคนไม่อยากพลาดแนวทางเด็ดๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องคุณบิวตี้ ขยี้หวยไว้ด้วยนะคะ รับรองว่าทุกคนจะไม่พลาดแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ แม่นๆแบบนี้แน่นอนค่ะ